มื้อนี้ขอบคุณพี่อาคมหลายๆ ถืกเลขบ่ครับมื้อนี้
โอ้ ถืกหลายบาทอยู่นะครับ
บ่ครับ
ครับ ถืกหลายอันอยู่พี่น้อง
มื้อนี้ได้ข่าวว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถูกเลขหลาย โดยเฉพาะ
เลขหลาย
พี่โต้ยบ่ พี่โต้ยหลายกว่าหมู่เนาะมื้อนี้ นี่แหละ มาแล้วครับพระเอกของเฮา พี่ลอยวันแมนโชว์ นี่แหละครับ นี่แหละครับ
เหลือกี่ชุดครับ
ไปครับ ไปครับ หน้าใกล้ๆ ครับ ซูมหน้าใกล้ๆ แล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวเฮาตามพี่อาคมไป
ต้องไปรอจักหน่อย ต้องไปรอจักหน่อย
ครับ จากคลิปที่แล้วเฮาตามเบิ่งพี่ลอยวันแมนโชว์ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้ตามพี่อาคมครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นน้ำยาล้างจานล้างแล้ว
ป๊าด ผู้สาวย่างไกลเบิ่ง บ่เบิ่งหน้าอ้ายเลย
บ่เบิ่งหน้าเลยครับ
บ่เบิ่งหน้าเลยครับ เขาเบิ่ง
ทั้งลุ่มนะครับ
ใช่ แล้วก็ถูกด้วยนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้ซื้อได้แค่ด้านหน้าเวที แล้วก็เราจะมีในส่วนของเครื่องดื่ม GSD
ไป ไป
หลายท่านนะคะ ดื่มไปแล้วติดใจในรสชาติ
ครับ
เหลือไม่เยอะค่ะ
ก่อนขึ้นฉากก็ประมาณนี้แหละครับ
สองชุดเท่านั้น วันนี้ตู้เย็นผลิตไม่ทันจ้ะพ่อจ๋า เราเอาแบบว่าขวดละ 6 บาทเท่านั้นเองนะคะ
สาวสวยครับ อันนี้ตุ๊กตาลำซิ่งครับ
ชูกำลังนะครับ
ไปก่อนเด้อ
โสมสกัดผสมน้ำผึ้งครับกินง่ายนะครับ
ไปครับ
ขายอันดับหนึ่งฝากไว้กับพี่น้อง แจกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แต่ของขายเรายังเหลืออยู่
เหลือไม่เยอะค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานโปร เหลือกี่ชุด ห้าชุด
เหลืออยู่
เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสาวลำซิ่งครับ
100 บาทนะครับ
สาวลำซิ่งกำลังนอน
ครัวเฮือนสำหรับแม่บ้านนะครับ เราบอกได้ครับว่าไม่มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับ รับรองไว้มือบ่ลอกบ่ด่างบ่ดำ
ขวามือเอมี่ค่ะ คุณแม่ใส่เสื้อสีขาว
ไปบางด้านโน้น
แม่นอยู่บ่
ย่างให้เร็วที่สุดเอารายการแจกหมดสิ้นเป็นที่เรียบร้อย
ได้ไปแล้ว
บ่แม่น เพิ่งมาเทื่อแรกเลย
ที่ร่วมกิจกรรมกับผู้ให้การสนับสนุนเจอเราที่นั่น
แจกวันละสอง
นี่ถืกเลขบ่ครับ
มื้อนี้บ่
แม่นครับ
โอ้ย เหลือใจอยู่ อันเขาส่งมาให้ 62
ครับ
บัดนี้มันก็มาออกแทนที่มันสิมาออกอัน 862 หรือ 826 ก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันบอก 628 แม่นบ่
แม่นครับ
นั่นล่ะ โอ้ย เหลือใจ
เสียดายนะครับเนาะ
ค่ะ กะซ่างมันเถาะอ้าย
ครับ งวดหน้า งวดหน้าเอาใหม่
บ่ซื้อ
บ่ซื้อแล้ว
โอ้ สำหรับลูกเสือลูกหาสิบ่อยากให้คุณ
หาเงินได้ก็มีแต่ไปใช้หนี้ค่าเลข เพราะว่าผมมา 2 ปี 3 ปี แต่ว่าไปเต้นไหนก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำ บ่มีว่า
เอาเจ้ามาเบิ่งดูมันเป็นจังได๋
ในหมู่หมอลำนำกันเด้
อ๋อ ในหมู่หมอลำนำกัน อ๋อ
ว่าจังซั่น
พี่น้องผู้ใดบ่ถืกเลขมาเล่นยิงหุ่นนำ
ปั๊บ มื้อนี้ผมได้ยินเลยว่าสำหรับผม จริงๆ ต้อง
สำหรับหนู
หุ่นตุ๊กตาบาร์บี้ ไปบ้านไหนก็ต้องเล่นสุบ้าน ตัวละ 20 บาทเท่านั้นล่ะ มาเด้อ มาเด้อ ไหว ตัวนี้มันคือโอ้ยเนาะ
โอเคครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวสิไปไลฟ์สดหน้าเวทีให้เบิ่งนะครับ
ปล่อยไปตายโล
โอ้ มาเป็นผู้ใดยายเฉินมาน้องโกรธด้วยเลย สวัสดีครับยายเฉิน
อุ้ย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 
ห่วย
อุ้ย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 
มามักลองเพลงอะไรยาย
อุ้ย
เพลงท่านสมัยบอก
ไอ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  ไอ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  ไอไอไอจ้า
ห้ามซื้อไอ้เนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ พ่อละ พูดจักอะไรมาลองเพลงเก่งน่ะนะพูดพ่อน้องยายเฉิน
ไม่ได้ร้องเพลง
พูดอะไรลองเพลงเจ้าคือข้างยังมาตัว
มึงเหยียบตีนกู โอ้ยบอกมึงเลยบอกมึง
ขอโทษขอไม่มาใกล้หลาย จะสั่นล่ะโอ้มาไก่น้องน้องกลัวมันอีกไก่น้อง
ย่างเอา
ย่างเอาเถอะ
ไกลเติบอยู่
เฮ้ยยังหากินตัว มาหาคดีอะไรยายเฉิน
เออ
ซอยข่อยนะ
ซอยหนัง
ข่อยมาเปิดร้านยิงตุ๊กตา
เอามันก็มาเปิดอาบอบนวด
ห่วย อาบอบนวดข่อยเปิดอายุโกสูงนี่เจ๊ง
เป็นหยังจังสิเจ๊ง
ว่าเจ๊งยังไงพยาบาลเส้นเอาเส้นเอา
พยาบาลไหนสิมาเส้น
พยาบาลเสิร์ชอันนี้
พยาประเสริฐ
เออรอหาเส้นนั่น เออบาทนี้พยาเสิร์ชจะว่าปันไหน
ผู้ใดเส้น
นะก็หันบาทนี้เส้นครับ
ผู้ใด
บินเง่าค่าสอบ
ผู้ใด
ปากเส้นอาบอบนวดเง่าค่าสอบ
ผู้ใดเสร็จครับก็พยาประเสริฐ
สงการสงการช่วย พยาการ เฮ้ยเศร้าได้เหรอไปแล้วเศร้าเปิดร้านอาบอบนวดขอแล้วก็เปิดร้านยิงมนยิงตุ๊กตา ก็จะไม่ขายถั่วต้มก็จะไปทัก
คือมาขายถั่วต้ม
มันจะจอยเขาขาย มาเบิ่งซอยนะยายเร็ว นี่
อันนี้มันเอาตุ๊กตายังนี่
เอาแนวยิงไหนก่อน
หุ่นหยังหุ่นหยัง
เอาหุ่นตัวนี้มันจะญี่ปุ่นหุ่นได้ดิ
มาจากญี่ปุ่น
มีแล้วครับผม
โอ้ยเอามาจากญี่ปุ่นมาเอามาขี่ไล่แขก
ห่วย
กันเดียวขี่ไล่ก็นี่หาที่แถวหาบ้านโกนี่
เนี่ย อ่านว่าโกบ่มีจังสี่หรอกนะว่าแต่
กินไส้
เออกินไส้
จับได้ไปได้ป่ะเนี่ย
กระลูกเบิ่งสูดเบิ่งไปแน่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  อย่าไปเปิดกระโปรงหุ่น เว้ยหน่อย
โอ้ยตุ๊กตาเป็นมาหมอยยังแงะอยู่
เนี่ย มันก็ธรรมดาของดี
โอ้อันนี้มันหยังกันเนี่ย
ไอ้ อันนี้นุ่มหุ่นนุ่มมันนุ่มมันจะไปสู้หนู
โอ้ยเห็นนุ่มมันเนี่ยกูทราบอยากกินตามมาหุ้ง
นี่ คือวางสั่น
ก็เป็นตามว่าแซ่ผู้บ่า
เฮ้ย มันเหี่ยวกันแล้ว เนี่ย เฮ้ยเอาขันสิยิ่งกระเรียนช่วยได้เถอะเอา
เอาให้จังไหนเป็นจังไหน
นี่หนังกะตีกิ้งเอา
ล่างมันอยู่หม่องไหน
โอ้ล้านมันหรอล้านมันอยู่แขนศอก
แขนศอก
เออขายล้านไม่หันเจ้าสูดเบิ่งอะไรหันมายิงสูดเบิ่ง
ซุนศอกในหัวเลย
เฮ้ยมันหัวร้อนดีแต่ว่าหุ่นตัวนี้หัวก็ยัง
โอ้กันซุนศอกหัวเลย
กัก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 
ซุนหัวเลยเด้อ
เออ นั่น นั่น เห็นไหม เฮ้ย เอา ยายเถอะ เจ้าเป็นบ้าสมมติเจ้าหัวเอาซะแตก
เอาแม่ขึ้นหัวเลยวันนี้สิเนี่ย
โอ้ยสมมติคุณตายแก่บ้านน้องกูเป็นแนวนี้บ้านบ่ใช่ไหม หัวนั่นคือหุ่นข่อยบ่แม่นเจ้าหัว
โอ้ยบาทซื้อหลายบาทกูว่ามาจากคน
มันไผ่
ถ้าเบิ่งสงกรานต์ตัว
ข้างกับหุ่นกูข้างโอ้ย ข้างเลย
แก้ข้างโดนไหล
เป็นหยัง
กูขี้เกียจ เพราะว่ามันจะเป็นหุ่นของมึงแปลงที่มันแปลงแขวแขวมันได้แม่ง
จ้า โอ้ย
เอาอันนี้หุ่นหนังกันยืนแช่งชีวิตอยู่เนี่ย
ใช่โอ้อันนี้หุ่นหมอลำซิ่งเบิ้งสิไขล้านให้เบิ้งแอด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 เนี่ยหุ่นหมอลำซิ่งคันยิ่งถือติฟ้อนอย่างเดียวตัวนี้
คำชุ่นนี่ฟาดเลย
ฟ้อนอย่างเดียวม้วนเบิดขึ้นเดือดังเลย
โอ้ ยยายมักมวน
เอามาม้วนเก่าตัวใหญ่
อยากชุ่นเด้อยากฟอนเด้
แอบชุ่มยัง
ชุ่นหรือฟอนได้แดงบอง
เออชุ่มละฟ้อนเลย เอา ไหว ใช่
คือว่ามันสิฟอน
เอา บ่แม่นล้านมันห่าง
มันจั่วกูจี
บ่เขาไปเบิ่งให้มันโอ้ยน็อตมันหลุด นี่น็อตมันหลุดสีเกเรอยู่นี่
เดี๋ยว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 อยู่หันนะอยู่หันนะ
เดี๋ยว ไปสิซ่อมให้
อยู่หันนะอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าสองอยู่หันนะ
ไอ้ก็ซ่อมซะกันได้ไหมเนาะ
ไปไม่ต้องสอง
เอา
ยายสิชุ่นไหมเด้อ
แล้วแต่สนะหมุนน็อตจังไว้เด้อหมุนแอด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 
เวลากัน
นี่
นี่หยังล่ะ กูยังไม่ได้หนีมาตีกูอีกวะ
ว่า
กูจะแล้วก็กู
เฮ้ยหุ่นมันบ่แม่นคน ข่อยสิซ่อมใหม่ครับเดี๋ยวเอ็มา ไปเบิ่งตัวอื่นเถอะ ไม่แอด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 
อันนี้หุ่นหยัง
เว้ยหุ่นนักมวยตัวนี้จะเข้าใกล้หลาย
เดี๋ยวก็หุ่นตัวนี้กูเป็นชิว
จิ๋วหยัง
ชิวต้องกูมาถึงเลขนะมัน
แน่ แอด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  นั่นเห็นว่าหุ่นนักมวย
หุ่นแห้ง
บ่ธรรมดานักมวยตัวนี้เป็นแชมป์เก่าจากเวทีราชดำเนิน แชมป์10 สมัย เข็มขัด8 เส้น ถ้วยทองเต็มตู้ถ้วยวัดเต็มเฮือน
อันนี้ว่าแม่นนักมวยมันกี่ขโมยหรอกว่า
นั่นแหละมันเห็นว่าแหวนมันเอาเบิดเลย
มาช่วงเราเป็นยังไงนี่
ขันสู้เนี่ยโอ้ยขอสิอาบย่ายมือสู้หมู่บ้านนี่ถึงก้านข้อสลบ3 มือว่าท่านเพื่อนอยู่
หัวยายอยากเห็น
อยากเห็นเจ้ากับไปเห็นผู้เดียวขอบ่อยู่ใกล้แล้วขอย่างขอเห็นแล้วหมู่บ้านนี่อันตราย
ที่ระวังเอาดอก
เรียกแต่เจ้ารวด เอา เอ้ยนักมวยกันเลยเอ้ย เอา ห่ามึงเอ้ย กูประกาศอย่างดีเข็มขัด8 เซน 9 เซน ไปแตกกระเทยใช้พันจะไหนบาดจ้ะ นักมวยก็เข้มแข็งนั่นเลยเนาะ ไม่จะได้มาถึงนี่ก็เป็นไปทั่วแท้ ไม่
มันเลือดแพ้กระเทยจะยังแพ้ขัดแพ้แน่แท้ แพ้ล่ามไปวันหุ้นเอาลง
แน่
ขายเด็กๆเปอร์เซ็นต์อะไรก็ซื้อขี้มาท่ายก็
แน่ พี่มาบังตัวไม่พี่เอาละ ช่างวะไม่เฉิน
ก็ต้องมาหัวก็ต้องมายิ้มปุยปุยได้เงินคน
อู้เอา
โอ้
ไม่ยังหรอก ไม่เอากันแล้วไม่ยังเลย
โอ้
คือบัตรที่ซื้อวัวเห็นไหมหนังก็เดียวน่ะ
โอ้นี่มันบักแตงโม
เอา
โอ้นี่มันบักสมโอ
ห่วย
โอ้กูนึกว่าเป็นบักข้าวหลาม
เนี่ย มันบังข้าวหลามใช่ไหมเนี่ยหำลิงคอย
โอ้นี่มันหัวโคยโป
เนี่ย เอาใหญ่นี่ไหมอยู่ในวัดในว่าจะบอกคำหยาบคาย
โอ้มันหัวโคยโม
เล็กเล็กเล็กน้อยก็หลายจะบอกคำหยาบนั่นนะ
ไปว่าความหยาบ
เออ
ที่หยาบนะภาษาโคยที่สุด
แน่
ว่าว่าว่าก็ได้เอา งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทาง
เอา โอ้ย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด
เศร้าเนี่ย เฮ้ยเบิดแนวหนึ่งกับยังแนวหนึ่งอื้อ
งัดงัด
เนี่ย เฮ้ยหายกินมาทำนี่ทีเดียวเลย
เฮ้ยงัดงัดเนี่ย
ตายคนเราใหญ่เนาะ เขาซื้อๆมาจากหาจากสิบตัวนี้ เนี่ย
ลูกสาวกูเจอลูกบักน้องตัวนี้แม่พ่อ
แม่ ดัดมาดัดพี่น้องบ้านเจ้าพ่อมา
ไม่ว่า
โอ้ ป้าคนบอกไรให้ผู้เดียวเนาะอีหลานเนาะ
ไอ้พวกเจ้าหลับเป็นความมั้งเนาะ
เออ
โอ้
ไห้แล้วมาเรียน
ย สวัสดีค่ะ
วัดดีไผมาเสียงคอยตัว
สวัสดีหำไงเนี่ยละ
โอ้ย เอาพี่น้องมาน้องโกวัดดีว่าหลามไงที่บัดเนี่ยพี่น้องมาน้องบอลเป็นคือกันบ่เนี่ย
โอ้ยเป็นมัดสีผู้ใดก็สิตายจะนั้นแม่เดียวนี่ละ
โอ้ย วัดดีว่าหลามไงวะนี่นะ
โอ้มานายแต่ว่าพื้นมันสกปรกแท้
เนี่ยคือว่าสั่น
ผู้ใดเป็นสสออกนโยบายเด้อ
ออกนโยบายอย่าง
เมื่อมีหมอลำจะตูดอ้อย
เอา เออ ไงครับทีม
ว่านายเว้ย
โอ้ยจะไปหาว่าเบิ้ล
ขันสู้จะเป็นยังไงหึ
ลิงไม่บอก
นี่พูด
อะไรแน่แน่แน่ เว้ยจะมันจกไปตามไหนเนาะ อันนี้ก็ยุ่งซื้อได้เหรอ มันเป็นหุ่นตีนมาได้โอ้ย
เฮ็ดจังไดก็
แต่จกตามหลายได้
เป็นหยัง
มันถือพวกตีนมันที่จกสูงๆนี่
เฮ็ดจังไดก็คือดอกคนถึงได้หลายนะ
โอ้ยเหยือดว่าความมันได้เนาะ
สู้จะเป็นจังไหน
ชุดแล้วมันเดาตัวใหญ่
สู้แล้วเดาเลย
เดามานี่
บ่พอโดนอ่ะเดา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 
ธรรมดาตัวนี้
พูดบังไงเด้อ
เออ ตายปะ ถ้ามึงอยากมาใกล้ๆเขา วัดเข้าไปใกล้ๆเขาที่ มือหูมือตาตูดไปอยากใกล้ปานนั้นไปจังไหนล่ะไปจังไหนล่ะไปจะขึ้นบ่เหรอไปหาหมอว่าย่าไปไหนว่ารู้สึกไปเท่าไหร่
นี่บ่ความรู้สึกของคนถือรางวัลที่หนึ่ง
หน่อยฮะ แล้ววันที่หนึ่งที่อย่างเนี่ย64มันถึงแล้ววันบ่
บ่เคยพอจักเทีย
สัก มันคือมิตรแต่บัด
อย่างตอนนี้กันเสีย
นี่มึงนี่พอถือ
เด็กมาถือเป็นบ้าเสียเจ็บไปตัวได้ก้อนเนาะ
เนี่ยเป็นแล้ว เบิดไป
ไอ้เสือมากกับมาเด้อ
สงสัยลืมเสีย
พี่เป็นคนดี
เดี๋ยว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 เสียเนี่ยหลายไปทัวร์น้องคน
เอานี่คอยขึ้นให้ พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจนไม่สำคัญไป
พี่เป็นคนรวย
อ่านเป็นเสียงนะ คือในหลังก็มาตอบไปเลย
วันนะเรา ต่างชั้นพ่อแม่ตั้งจึงไม่ชอบ
มาแล้วแหลมทองมาแล้ว
น้องรู้ตัวดีตาก็ต้อง อยากตา พ่อไปร้องบอกว่าคุณแม่พัดผู้น้อย
อ้าวมาอีกตัวแล้วครับตัวสูงไหลแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ก็ที่ดีใจเนาะแค่ดูพ่อกับแม่เขาตัด กูคือเบื่อแง่ถ้าเราบอกเนี่ยเนาะ นี่แล้วแม่กูนี่จะหนีจากเสียงอีสาน ว่ากูเห็นจะให้อยู่ฉันกลัวกัน
เดี๋ยวมาไก่เลยครับอาจารย์
แม่มึงเอ้ย ไก่ออกพกหาอ้วนก่อน
แม่ โอ้ยเอา
นี่แต่เดี๋ยวมาออก64
โอ้ย
ไอ้60งวดแล้ว
โอ้ย
งวดมากหรือซื้อ60
โอ้ย มาโบดมาโบดแต่เนาะจมแม่ไปเดี๋ยวนี้
โยมไปละ
จม
วัดจัน
นี่ว่าไม่พูดยกพูดยกยังกระดกกระเดีย
ตรงนี้ไหนพี่กายนี่ ได้คะแนนเจ้าอยู่หรอก5,000อาโต
เอาเขาให้ก็ล่ะ
ไอ้ก็ปีละปีที่แรก
5,000 นี่ได้ไปนั่นสิไม่จมไม่เขาเลยกัน
เออ พี่กายนี่ปีสองมันมาท้องเอาเลย
ปีสองคนหายหลายกันได้6,000บุกที
1,500
ว้า มันก็ลงไป
ปีนี้ปีสามมาจบเพิ่มนี่
ปีสามก็เพิ่มให้ก็แล้วแค่8,000กุลา
450
ว้า
แม่มันดี
มาสั่งว่าเถอะ
มีแต่ขาดทุนขาดทุนขาดทุน
ให้ว่าขาดทุน
ว่าโดนละ
โอ้ไปงานอะไรขาดทุน
มาโลดหนึ่งออกเดือนละ2,000นะโลด
ดูไว้
แม่สิ
เอา
ทุกทีหนึ่งแปดไร
มาเดี๋ยวมา
170
เออ
170
เพิ่นเอาเมื่อ
ให้กูเล่ารถกูอัดแถว
เออ
กูทีนี้จากคนนี่อายุวงไหม
ได้แล้วหนีแล้วผู้ใดสิมาอยู่แท้
เพิ่มกูรอดที่ครบ3 ปีวะ
แน่เอาละบ้านเครียดอะไรไปก็ต้องกันเดือดเลย
อายุวงไหมเหรอ
อายุว่างไหนสิมาอยู่ว่างไหน
ได้ยินเขาว่าพญายงกับหนิงหน่องตั้งวงตลก
ว่
แล้วก็นักร้องได้ละสองคน
นักร้องไปสองคนไผแน่นอน
เรียนที่แต่ก่อนกับสามผู้เลี้ยง
ว้าย สิมาส่วนข่อยไปนั่น
ที่ส่วนสูงไปนั่ง
โอ้ยข่อยบ่ไปเราข่อยอยู่สาวน้อยนี่ละจะไปส่วนแค่เฉินบุตรไปแค่เฉินนั่งบุตรส่วนกันไปรถไปไปไป
นั่ง
ไปซะเจ้าข่อยก็ว่าง
นี่
เป็นอย่างยังมาว่าง
มันไปหน้าไม่หน้าเต่าเอ้ยเต่าแห้งเลย
ไปหน้าไม่หน้ากับแพ้แฟนแพ้ฝา
จะติดเพี้ยนี่หรอ
แน่แน่แน่ ไม่ดี ถ้ามึงนึกหมอกจอกเนี่ยนี่ก็ดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันครับ แม่เจ้าพ่อน่ะ
ฮะ
แม่เจ้าบอก
เจ้าที่ไหนนี่เจ้านี่ข่อยไหม
ว่าแม่เด็กอันนี้ข่อยอันนั้นเจ้าเด็ก
จะมาหากูอะไรก็เสิน
ว่าได้ตู้
นี่ข่อยนี่เจ้า
เอาอันนี้ข่อยอันนั้นเจ้าไปยังไง
แล้วข่อยจะไปอยู่ไสบ้านว่าข่อย
ว่าจักข่อยว่าจักข่อยว่าจักเจ้าแค่เดียวเลย
ข่อยอยู่ไสบ้าน
มาจะรถจะนั่งทับหูจักข่อยแท้
โอ้โห
ข่อยก็ยืนอยู่นี่เลยข่อยก็ตั้งไปใส่นี่ข่อยนี่ข่อย
เนี่ยคือบักอ้างเนี่ย
เออนี่ละ
เจ้าเนี่ย
อันนั้นข่อย
ไม่ยังบอกว่า
ไปเอิ้นไผอะไรเนี่ย
เออเอาไปหาเราเลยเออไปให้เงินไป
ไปแรงร้อย ปักฟ้าก็หนึ่ง
โอ้ย
เอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะเด้อพี่น้องผู้มาเที่ยวการเที่ยวงานนะครับเป็นข้าวฝากในท่านกำนันและท่านผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องมาเที่ยวการเที่ยวงานอย่าลืมนะครับลูกเต้าติดมานั่นี่มาเบิ่งหมอหลอกหมอลำอย่าลืมนะครับเขียนซื้อผู้ปกครองพร้อมกับเบอร์โทรติดไปน้ำลูกน้ำหลานแน่นะครับพาหลงไปกสิได้แจ้งถือว่าลูกผู้ใดโทรหาพ่อหาแม่ถือนี่จากกรณีนี่นะครับมาแล้วเนี่ยบัดเนี่ยเอาลูกผู้ใดครับอายุประมาณ4 ขวบครับเด็กน้อยแม่ยิ่งถามได้กับผู้ใดเก๋ควบกับมิตรห้องตั้งหายอย่างเดียวครับเบิ้งเบอร์โทรผู้ปกครองกับจักเป็นไผเอาไปเบิ้งบ้านไหนเหรอ
พวกไปไหนไปมาไหน
ลูกผู้ใดเนาะ
ไทยบ้านไหนครับเนี่ยไทยบ้านไหนครับเบิ้งเอาเลย ลูกหลานไหนครับ
ควาย
ฮะ
หลานข่อย
โอ้ยมาไทยบ้านน้องกูดิสัน
โอ้ยข่อยเอา
โอ้ยไม่ไงอยู่นี่นะไม่ไงอยู่นี่นะไม่ไงอยู่เศร้า
ให้เอาให้ออย
เศร้าเศร้าเศร้า เศร้า
ครับออยออย
เศร้า
เอา
เศร้าเศร้าก็เป็นยังไง
เศร้าวะ
เศร้า
มาเศร้ากันมา มาเศร้า
อุ้ย เขาเชิญ แล้วเป็นว่าเห็นมันเป็นเล็กๆหน่อยแต่เห็นอะไรไปตบหัวตบหาง
บอกฟ้า
มันเสียสมองลูกตาว่า
ไปข้านเอาไว้
นี่อันนี้พ่อแม่มันฝึกเป่าไทยตั้งแต่น้อย
ไปเอา
มันรู้จักภาษาอีสาน
ลอยลอย
ก็ได้เดี๋ยว
ลอยให้
เอาได้
หน่อยยังมีอะไร หนู หนู มิดสิ มิดอย่าให้เพิ่นอยากไล่เศร้าๆเห็นว่าคุณตกแป้งปึ๊บปึ๊บอยู่นั่น
เฮ้ย
เศร้า
เฮ้ยที่ไหนกับภาคนี้ได้ป่ะ
ไอ้เราหัวหัวหนัง
ไม่แล้วสุดแดงเลย เจ้านั่นแหละ เจ้าเข้าไป
โอ้ยอันนี้มูใหญ่ตัวนี้ มู
มันเป็นหมู
มันหยัง
ลิง
เอา นอนลงจากบาทแน่
แต่มันนอนในหนา
กูที่ตีนกูแฉวมัน มันยืนมันเหยียบก็เติม
ได้ อะไรดอกกับบาทเนี่ย
เอา
ดอก
โอ้ย แน่ มันบ่เป็นลิง เอาที่ไป
เอาจังไหน
บอกอีส่วนก็ประกุดเอาไปหยอกเลยไป
ผู้ใดอีจวนพูด
พอกับแม่มัน
โอ้ย เข้าไปทัวร์บ้างช่องผมเล่าเนี่ยคือจินตลาก็บอก
จินตลาสุขภาพน่ะ
พ่อแม่
พูดละ
อันนี้กับพ่อแม่
ผู้ใด
จินตลาดาแดง
โอ้ย
ได้ มันมาขัดได้ มันมาเป็นจินตลา
แม่
หนัง
ลิงมา
เอาเสียงแบบนั้นเนี่ยมันไม่เอามันไปมันสายไฟมันตะบู
มาแล้ว
เห็นกันแล้วห้องสวัสดิ์งานหอดบ้านได้แก่พอดี
ว้าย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  สิมันไปไหนแล้วเนี่ย
เชิญนั่งครับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ได้ข่าวว่ามื้อนี้หมานบ่ครับ <laughs> เอามื้อนี้เขาก็อยู่กับพี่โตยนะครับแล้วก็อยากสัมภาษณ์พี่โตยนะครับว่าชีวิตจริง ๆ แล้วเนี่ย เป็นนักมวยแม่นๆอยู่ทั้งเวทีครับด้านล่างเวทีนี่คือกันบ่พอมีคนอยากคู่หลายได้ครับพี่
บ่ครับ
บ่อ๋อบ่ครับคืออยู่หลังเวทีนี่คือเป็นคนอัธยาศัยใจดีครับ
นักแสดงขอแค่ว่าพี่น้อง พอใจในหน้าที่การแสดงของเราก็ดีใจได้หลายแล้วนะครับ
ครับผม นี่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพี่โตยนี่แสดง ในบทที่เห็นหลักๆนะครับก็จะเป็นนักมวยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
หลังจากฉากนี้แล้วเนี่ยมันมีฉากอื่นพี่โตยแสดงเป็นยังไงครับแน่ฝากแน่ฝากแน่
ฝากในเรื่องการเป็นตลกรีวิวกับเป็นหมอไปปัวคนไข้เนาะ
อ๋อเนาะมีฉากแรกๆนะครับเนาะ
ที่แรก
ฉากนี้คนจะขำกันเยอะเลย
มันก็เป็นช่วงล่ำเรื่องกันคนหลักก็พอแหลมคือน้ำกันฉากแรกเนาะน้ำพระเอก
ครับ
มีสองฉากขึ้นหนึ่งสองฉาก
ครับ
รวมแล้วออกสี่เทือขึ้นหนึ่งในสี่เทือ
ครับผม เอาพี่โต้ยสีฝากผลงานอย่างบ่ครับผมมื้อนี้
เอาก็ฝากพี่น้องในเด้อค่ะฝากติดตามผลงานพี่น้องในฝากไว้แน่ค่ะทีมงานครับตลกทีมงานสาวหน่อยเอ้า คันบ่ไอ้มองได้ผิดพลาดค่ะพี่น้องค่ะคอมเมนต์บอกมาในเด้อพอจะได้ปรับปรุงแก้ไขเพื่อ พัฒนาต่อไปเนาะค่ะเนาะ เห็นอยู่ไสกะทักทายกันในเด้อ
เขาอีก เขาบ่กล้ามาหาเด้บางคนบ่กล้ามาหาเด้ย่านพี่โต้ยนี่โอ้ยย่านพี่โต้ยบ่เว้านำ
เว้า
เว้านะครับเนาะ
เก่ามาหา เห็นอยู่ไสกะทักทายกัน เป็นหมู่เป็นพวกเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นเต้าเป็นพ่อเป็นแม่กันเด้อ
ครับ
บ้านไสกะเห็นกันกะทักทายกันแน่มันจังดีใจเนาะคนบ้านเดียวกันเห็นกันอยู่ไสกะทักทายในเด้อ
เขามาหาได้เลยเนาะพี่เนาะ
เขามาหามากินข้าวมากินน้ำน้ำกันมา
ครับ
นี่ล่ะให้ห้าปาร์ตี้กันคือพี่คือน้องนี่ล่ะฝากในเด้อค่ะพี่น้อง
มีของฝากของตอนก็เอามาให้น้ำนะครับเนาะ
อันนั้นก็แล้วแต่พี่แต่น้องสิเมตตาสงสารซั่นน่ะ
ครับ
สมมุติว่าขึ้นไปนะเทิงเวทีจังซี่ก็ได้เห็นรอยยิ้มพี่น้องพี่น้องได้ยิ้มให้หัวให้ก็ดีใจหลายหลายล่ะบ่ขอหยังหลายดอก
ครับ ครับผม
นักแสดงขอแค่ว่าพี่น้องพอใจในหน้าที่การแสดงของเฮาก็ดีใจได้หลายแล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับผม อันนี้ขอถามนิดนึง
ขอถามวางไหนเนาะ
เดี๋ยวเฮามา เว้าถึงพี่โจยมนินทร์เฮาจักหน่อยนะว่าพี่โจเพิ่นเป็นคนจังไดเป็นคนใจดีบ่ครับ
อ๋อ
ดูบ่ครับกับทีมงานนี่ดูบ่ครับ
เป็นคนใจดีตัวค่ะบ่แม่นว่าย่องหัวหน้าบ่แม่นย่องหัวหน้าเด้อแล้วแกก็เป็นคนใจดีอยู่
ครับ
ใจดีจนแบบว่าก็บ่กล้าหนีจากเพิ่นพุ่นล่ะ
ครับผมหลายๆคนก็เว้าจังซั่นครับ
เราใจดีจนบ่กล้าหนีจากเพิ่นพุ่นล่ะ
ใจดีครับใจดีครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบัคุณหลายๆฝากติดตามหน่อยเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ผมขอบคุณหลายๆคร บ ครับ